สวัสดีครับ อยู่กับผม MonGankstar นะครับผมวันนี้ผมมาเล่น Resident Evil 7 นะครับผม โดยที่ผมจะเล่นในเรื่อง DLC ของ Chris Redfield นะครับผมก็แบบ what the fuck นี่เหรอ Chris Redfield ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะ ใช่เขาเหรอ หรือจะเป็น Chris Redfield ปลอมตัวมา ผมว่าคือภาค 7 อ่ะเขาพยายามดีไซน์ Chris Redfield ให้ออกมาแบบเหมือนแบบใหม่ทั้งหมดนะครับผมแต่โดยรวมคือแฟนคลับเขาไม่พอใจนะครับผมจนภาพ Village นะครับผมเอาภาพขึ้นมาให้ดูเขาทำหน้าตา Chris Redfield ให้กลับมาต้นฉบับแล้วนะครับผมก็ถือว่าโอเคสำหรับแฟนคลับ Resident Evil นะครับผมโอเค เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่น DLC ของ Chris Redfield นะครับผมชื่อ DLC ว่า Not a Hero นะครับผมNot a Hero ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเคยอ่านจิตติดปากอยู่นะครับผมถามว่าทำไมผมไม่เล่นเกมในเรื่องของ Resident Evil 7 ก็จะบอกว่าเมื่อวานเล่นจบแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าหาอะไรมาแก้มือเลยก็เลยแบบ เอา DLC มานะครับผมโอเคอย่าพูดเยอะนะครับผมไม่รู้ว่า DLC จะสั้นไหมต้องมาเล่นกันนะครับผมโอเค New Game กัน โอ้ คือผมมาต้องปานกลางไว้ก่อน Easy มันก็ง่ายอ่ะปานกลางก็แต่ ยากขึ้นนิดนึงนะครับผม
Is it ready? Can we begin? I can't help it, man. We've got work to do.
Chris, did we lose him?
No. Ethan Winters has been secured. He's alive and well considering.
And Lucas Baker? Right now, he's our only link to the connections.
He's next on my list.
โอเคครับผมตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะซับมัน delay มากนะผมอาจจะเป็นที่เกมนะผมคือเกมค่อนข้างแบบสเปคแรงเอาเรื่องนะผมก็คือสเปคผมมาเป็นสเปคขั้นกลางไง ก็เลยคิดว่า cutscene มันไปไม่ตามซับนะผมก็เดี๋ยวจะหาวิธีให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันแต่ไม่แน่
All right, I'm in the mine.
นะผม โอเคฉัน มาถึงแล้ว
Signal's strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact,
เดี๋ยวผม สรุปเอาแล้วกันนะก็คือเรา
but apparently Lucas turned the mine into his own personal hideout.
ต้องมาตาม จับตัวลูคั สนะครับผมซึ่งหนีไปได้นะครับผม
How many men did we lose?
Three above us.
ตอนที่เราเล่นถ้าเราเล่นใน
That last transmission was near a lab that should be just ahead.
ภาค ไม่ได้ภาคดิถ้าเรา เล่นในแบบในเรื่องเกมจะเห็นว่าลูคัสนี่เป็นตัวแสบของ
I'm going to need you to check it out.
เกมนี้ของในเรื่องเกมนี้ได้เลยนะครับผมคือแม่งโคตรโคตรแสบอ่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเจอ Chris Redfield สนามแดงนะผมว่าเขาจะแสบขนาดไหนนะครับผม โอเคตอนนี้เรา ลงมาข้างล่างนะผมเรามีปืนบาริต้า เป็นปืนของคิลเลอร์ฟิลนะผมปืนประจำของเขาแล้วแต่ว่าผมมีท่าทางว่าคิลเลอร์ฟิลทำปืนนี้มาแรงแน่เลยว่ะ แล้วก็ลูกซองทรงเป็นแอนเซลเลยแล้วก็มีดเล่มหนึ่ง ผมว่าขึ้นชื่อว่าคริสเรดฟิลด์อ่ะเราก็รู้ว่าแกเป็นยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวเรามาชมกันเลย โอ้มืดจังเลย อ๋อ เดี๋ยวฉันโดดอะไรลงมาอ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ยว้าว เมื่อกี้ฉากค้างเพราะว่ามันโหลดฉากนะครับผม ซึ่งเกมนี้จะมีอาการโหลดฉากบ่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะเอาปืนพกมาเล่นมั่งดิประหยัดปืนใหญ่มั่ง เย้ยตกใจ โป้งเขาให้ หมัดเข้าให้โอ้โหนี่แหละคิลเลอร์ฟิล นี่แหละยังคงเป็นคิลเลอร์ฟิลอยู่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมยังคงเป็นความคิลเลอร์ฟิลนะท่านผู้ชมเพราะว่าแกใช้หมัดกับโอ้โหแบบ พละกำลังของแกอ่ะ นี่แหละที่ผมต้องการ
The lab is just ahead.
Any idea what Lucas is up to down here?
ลูคัสอยู่ในแลบ
We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type mutamycete.
Let's hope those men haven't become a part of those experiments.
ตรงนี้มีอะไรบ้างนะสำรวจก่อน มีระเบิดลูกเดียวเองเหรอ โอ้คิดก็มีของเขานี่หว่าคริสสนามแดง ตรงนี้มีประตูนะฮะผู้ชม <coughs> เฮ้ยมีพวกเรา สำรวจก่อนตรงนี้มีอะไรบ้าง โอเคตรงนี้มีอะไร พวกเป็นไงบ้าง
I'm getting you out of here.
Leave me. It's too late.
We're both walking out of here.
I got news for you.
What?
เดี๋ยว
That's not gonna happen.
อะไรเนี่ย
Oh, I wouldn't do that if I were you. <laughs>
เอาลูคัสเหรอ
Now, you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and,
Lucas, stop!
boom!
โอ้โห
Oops. <laughs> Now, here's the deal, Chris. You don't follow me, and I don't bounce your head off the ceiling. Oh, and the same goes for your little soldier friends, too. Adios, muchachos. <laughs>
Fuck.
ชิบหายแล้ว
I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Keep an eye on your oxygen tank to be safe.
หนีเอาจากพวกแก๊สพิษก่อน ทางไหนเนี่ย เอ้า โอเค ทางนี้
Looks like you're clear of any contamination. You should head back and get that bomb.
โอเค โอเค เมื่อกี้ก็คือลูคัส พยายามจะเล่นเกมกับเรานะผม ก็คือท้าทายเรามาก คิดสนามแดงถามจริงท้าทายผิดคนแล้ว ไปคิดวิ่ง ตรงนี้เราต้องมาเสี่ยงกับ แก๊สพิษกันนะผม เพราะว่า เหมือนคิดยังไม่มีหน้ากากแบบ โอ้โห one shot one kill ไปก่อน โอเค ปล อดแก๊สพิษแล้ว
Chris, we finished analyzing the data we intercepted from Lucas. It's like we thought. The son of a bitch has been sending status reports on Evie to the connections. Find him and bring him in. We can't let this happen again.
Are you sure you just don't want to recruit him?
<sighs> Chris, we've been over this.
Maybe the BSAA's convinced. If they weren't, I wouldn't be here.
โอ้กระสุนปืนพกอย่างเยอะเลย โอเค ตรงนี้มีของอะไรไหม เดินดูดีๆเผื่อจะเจอ อ้าวมีที่เซฟ ไม่มีของอะไร เปิดทำไมวะเนี่ย ตรงนี้ต้องใช้กุญแจ เอาจริงนะ เล่น DLC ของ Chris Redfield บอกเลยว่า <laughs> นึกว่าเกมแอคชั่นน่ะ ที่แบบเวลาเล็งอย่างงี้ใช่ไหมปกติอีธานมันไม่ได้เล็งเนี่ย คือแบบเป็นกลายเป็นเกมอีกเกมนึงไปเลยอ่ะ คือแบบสุดยอดอ่ะ แต่ไม่ save ดีกว่า โอเค แดง เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนว่าสีมันเป็นสีแบบไหน แดงฟ้าเขียว เฮ้ยมันเหมือนแบบให้เราเข้าตามสีเหรอ งั้นแบบเริ่มแรก ถ้าผมท่องแบบ แดงฟ้าเขียว แดงฟ้าเขียวหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ แดงเขียวฟ้า เออ ต้องย้อน ต้องเปลี่ยนแดงเขียวฟ้า โอเค เราต้องเข้าตามแบบ เราต้องเข้าตามสีที่มันบอก ลูคัสจะเล่นเกมอะไรกับคริส ถามหน่อย อ๋อคริสฟิลยังสามารถบล็อกได้ เฮ้ย
You okay in there?
โอเคไหม ฮะ
Redfield?
เลดฟิลเหรอ
Don't worry. I'm gonna find a key to this thing and get you out of there.
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวฉันไป หากุญแจมาเปิดกรงให้ หน้าที่คริสเลดฟิลไป จับลูคัสไม่พอลูคัสแม่งก็เอาเพื่อนเราไป ยำเล่นซะแล้ว ตอนนี้คริสเลดฟิล reload ให้พร้อมกันเลย บาเลต้า เต็ม max ซ้ายขวาโอเคเคลียร์ไป ที่ไหนเนี่ยไม่โล่งจัง โอ้ว้าว มาเราจะประหยัดกระสุนแล้วก็เราจะหมัด เฮ้ยย่า เฮ้ยหมัดทีนึง หมัดเอา อะไรปืนเคลเลฟิลแม่งแรงอย่าบล็อกอย่าบล็อก มีเหรอ ลดจำนวนคนเอาไป วิ่งแล้วก็ใส่หมัดซะ ยังคงเป็นความเคลเลฟิลอยู่นะฮะโอ้โห ประหยัด มีดเขาแรงโอ้ย โดนกัดเต็มๆ โอ้ยเคลเลฟิลเสียไปความเป็นคิดหมด เดี๋ยว
Shit.
อย่าให้คิดต้องใช้ โอ้โห ไอ้พวกนี้ว้าย ไอ้ตัวนี้น่ากลัวครับผู้ชม ตอนผมเล่นในเรื่องแม่งสองทีตายอ่ะคิดดูดิ ต้องระวังอย่างมากเลย reload reload ไป ตัวตรงนี้มีกล่องวะ ฟันโอ้กระสุนลูกซอง เดี๋ยวสำรวจของก่อนค่อยเก็บก็ได้ ไม่รีบไม่รีบ ระเบิดแฟลช เย้ย นั่นแหละ ต้องให้คิลเลฟิลชาร์จใช่ไหม เฮ้ยเอากุญแจนี่ไป แม่งเอ้ยเล่นอะไรกูเนี่ย คิลเลอร์ฟิลบอกแม่งเอ้ยเล่นหาอะไรเนี่ย <laughs> โอเคเราจะเอามาใส่ก่อน อะไรอีกอะ เอา ไม่มีเฟือง ไปหาเฟืองจากไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน เอ้าอยู่นี่เอง มาซ่อนตรงนี้จ้ะ ระเบิดลูกหนึ่ง กระสุนปืนพล็อก ฟังเสียงรอบทิศตลอดตอนเนี้ย
This ought to do it.
โอเค ที่เหลือก็เอากุญแจลงมาซะ เดี๋ยวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวดิ
Please tell me what I'm looking at.
อุ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
I have no idea. It's something new.
มันคืออะไรกัน
Exercise extreme caution.
มัน คือ เดี๋ยวอ่านไม่ทัน เก็บแล้ววิ่งดิรออะไรอ่ะ เฮ้ยมันฆ่าได้เปล่าวะ เฮ้ยมาแล้ว กูตามหลังกูติดเลยปรากฏลิฟต์ก่อนเลยจังหวะนี้ เหมือนยิงไม่ค่อยเข้า โอเคเราได้กุญแจมาแล้วนะผู้ชม จะไปช่วยเพื่อนกัน เดี๋ยวดูกระสุนปืนก่อน โอเคปืนพกเดี๋ยวกูเก็บปืนอะไรมาให้มันกระสุนมันน้อย โอเค มาแล้วพวก กุญแจ
Everything's all right now.
ไม่เป็นไร
That's just what he wants you to think. I'm just the bait.
คุณ มันแค่ใช้ผมเป็นเหยื่อล่อ
What?
คุณอะไรนะ เอา
Shit!
ชิบหายแล้ว
Take the filter.
เจลฟิล
And my mask. Hurry!
เอาที่กองก้อนพิษไปผม เพื่อ
I'm dead either way.
ผมจะได้ตายตัวนี้ไง
That's right, Chris. Just watch and learn.
เฮ้ยลูคัสยา โอ้โห เฮ้ยโอ้โห โอ้ชิบหายแล้ว
Sorry.
ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวแก๊สพิษจะหมดแล้ว โอ้ ลูคัส โอเคเหมือนเราจะได้ไอ้ที่กองไอ้แก๊สพิษนะผมแบบ ถาวรเลยแบบไม่ต้องลดเลยนะผมคือใช้ได้ตลอดนะฮะก็คือแบบ เราสามารถเดินไปตรงไหนที่มีแก๊สพิษนะผมก็ไม่ต้องกลัวตายเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้เราเสียเพื่อนไปแล้ว โถ่เอ้ย
I can't wait to get my hands on that asshole.
Just remember we need him alive, Chris.
Yeah.
ได้ นี่ห้องอะไร โอเคครับเมื่อกี้เราเข้าประตูสีแดงนะฮะเดี๋ยวเรามาเข้าประตูเขียวต่อ เตรียมอาวุธให้พร้อม ต้องเจออะไรข้างหน้า มีประตู ไปเปิด ข้อมือคิลเลอร์ฟิลจะมีระเบิดที่ลูคัส แปะอยู่นะครับผมว่ามันต้องมีสักครั้งอะที่มันจะใช้ นี่ก็ประตูห้องลูคัส โอ้โหไม่เป็นไรเรามีหน้ากากกันแก๊ส original มาตัวนี้เพื่ออะไรนะคริสถามจริง โอ้แต่มีระเบิดปะ เฮ้ยชิบหายแล้ว กระสุนธรรมดาไม่สามารถสกัดมันได้ชิปหายแล้วดิ จุกยังไงวะเนี่ย
Chris, this new white variation is extremely resilient.
โอ้ตบกูก่อน
Normal ammo isn't going to cut it.
I love your suggestions.
โอเคฉันต้องวิ่งใช่
You'll need ramrods to stop it from regenerating lost tissue.
ไหม ลองหา กระสุนที่มันสามารถจัดการมันได้อะ
You're going to have to fall back.
โอเค คิดต้องวิ่งหากระสุนที่สามารถจัดการมันได้ โอเคกูวิ่งอย่างเดียวจังหวะเนี้ย โอ้จะระเบิดแฟลชก็คือว่าดีนะ เฮ้ยอันนี้มันจัดการได้อยู่หรือเปล่าไม่ได้เว้ยไม่ได้ไม่ได้กูวิ่ง <laughs> อันนี้จัดการไม่ได้ต้องหากระสุนที่มันจัดการได้ โอ้โหวิ่งยาวจังหวะนี้คริสวิ่งยาว มีอะไรชั่นวะ เฮ้ยเหมือนเราเจอประตู โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห เลือดเหลืองเลย เฮ้ยเจออะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไง night vision โอเค เราได้ night vision แล้วครับผู้ชมไม่ต้องกลัวความมืดอีกต่อไปกระสุนอ๋อนี่ไงกระสุนที่ กำจัดพวกนี้ได้
Those ramrods should allow you to take down the new white mold variants.
Good.
โอเคผมไม่อ่านโน้ตดีกว่าเพื่อความรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวพอสรุปให้ฟังนะฮะ ขอจึกหนึ่งจึกแล้วกันอ่ะ เลือดเหลืองโดนตบทีก็ตายหาแล้ว มา อยากลองอยู่ของ เอาเปิด night vision เลยนี่ไงทดสอบแล้ว ตีดโอเคโอ้มีกล่อง อ้าวมีของอะไรกูบ้างไหมเนี่ย What the ของกู จะบอกว่าของตกไปข้างล่าง โอเคลง ของไม่ได้ตกว่ะสิทำไงได้ โอเคคิดฟิลเตรียมปืนให้พร้อม ทางไหนเลยเนี่ยโอเคทางนี้เป็นทางยาว ไม่มีไฟฟ้าเอา อ๋อนี่ไง โอเคเป็น puzzle แล้ว อึ๊บ อันนี้ลง อันนี้ ขึ้นก่อน อันนี้ โอเค พอมันลงหมดก็ต้องขึ้นให้หมดโอเค อันนี้เอาลง โอเค เฮ้ยชิปตัวอะไรไปเนี่ย โอ้ตัวนี้น่ากลัวบอกเลย ตัวเล็ก ตัวเล็ก อย่า รอลิฟรอลิฟรอลิฟ
Great. More.
โอ้ยโอ้ยระเบิดกูแล้ว ตัวอย่างวะนี่ เราได้ของมาไม่กี่อย่าง เอาทางไหนวะเอาข้างหลัง <laughs> โอ้ยังมา ลูกน้อยของใครวะหลงมาเนี่ย โอ้ได้เหรียญมาด้วย โอเคเดินหน้าต่อ ได้โอเค ฉันอยากจะลองของแกพอดีเลยวะถามจริงมา โป้งเขาให้โอ้โหนัดเดียวตาย เฮ้ยดีว่ะ ต้องฆ่ายำจะเป็นเท่านั้นอะ ใช่ไหม โอ้ลูคัสแม่งวางกับดักเอาไว้ โอเค นั่งไปน่าจะรอด เพราะว่าระบบเซ็นเซอร์มันเซ็นเซอร์แค่บนเหนือหัวไง โอเค เช็ด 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 ตายยัง บอกแล้วอย่ามาแหยมกับคริสสนามแดง ตรงนี้น่าจะมีของเนาะแต่ไม่มี โอเคเดี๋ยว มีประตู มา เอาไม่ตายเหรอฮะ เอาตัวนี้มีกับดักเหรอ มีกับดักเราก็วิ่งข้างหลังสิ อ้าว ก็ว่าอยู่เสียงอะไรตามมา ตายยากจริงๆไอ้พวกนี้ ตายยาก เดินเดี๋ยวกล่องนี้ฟันได้ปะ ฟันไม่ได้ฟันทำเพื่อ โอเคเดี๋ยวนะ เปลี่ยนกระสุนโอ้ลืมไปแหละ กับดักลูคัสนี่ใช้ดีจริง ตัวนี้มันจะมีของ มาอีกตัวหนึ่งละ ป้องเข้าให้โอเค มันเหลือเดียว มีของไหมอะมีเหรียญให้ขอบใจมาก โอ้ยเชียวว่าวทีหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ตายซะ ซ้ายกว่า โอเคเป็นตัวบรา เคลียร์ดีไหม ติดตันกูต่อย ทางนี้ไปได้วะ ไปได้ไปไหนนะ ปาเก็บกระสุนเหรอ เย้ย วิ่งกันดิมันเป็นระเบิดวะ3 ดอกแล้วเนี่ย โหดีนะ มาดอกหนึ่งกูให้อ่ะ ไป ในตัวปลาปะ ธรรมดานี่หว่า เดี๋ยวนะเมื่อกี้ข้างๆเราไม่มี คิดสนามแดงพร้อม รบแล้ว เกือบแล้ว ยิงว่าวหลายหลายดอกแล้วเนี่ย โอเคมีแฟลช ทางตันโอเคขอบใจมาก ซ้ายกว่าโอเคไม่มีเย้ย รีโหลดก่อน โดนไปคู่ เอ้ย มาอีกเหรอ มาอีกก็เผาแค่นั้นแหละ ยังมาอีก โอ้โหลืมไป ติดตันก่อนเซ ไม่ไหวแล้ว เอา โอ้โหคิดไม่ต่อยติดบั๊กอะไรเนี่ยแก โอ้ย มึงมาเรื่อยๆเลย กระสุนกูเกือบไม่เหลือ เอาก็เอาวะ วิ่งดิวิ่งต่อ แต่ที่แน่เราถึงประตูแล้วดิ ใช่ปะ โอเค โอ้ย ใช่ทางเดียวกันไหมเนี่ย โอเค หลังจากเราได้ night vision มานะผู้ชม เลือดก็เหลืองมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีจึกอยู่2โอเค โอเคเราเข้าประตูเขียวแล้วนะผม ต่อไปเข้าประตูฟ้ากันโอเคผม save ก่อน มาอีกก็ตายยังไม่ตายก็ซ้ำลูคัสเล่นอะไรไม่รู้เรื่องมาเล่นกับคริสสนามแดงคิดผิดจริงๆ